ครับสวัสดีพี่น้องสุขสวนครับ มากินข้าวนะจ๊ะเช้าๆครับพี่น้องครับ กินข้าวกับปลาทูครับปลาทู ปลาทู พี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย ปลาทูตัวใหญ่พี่น้องครับแก้วครับนี่ กับสิ้นแห้งครับพี่น้องเนาะ กับสิ้นแห้งแซ่บๆครับพี่น้อง แซ่บๆนัวๆกันเลย เอาพี่น้องมา กินข้าวกับปลาทูกันครับ อืม สดๆพี่น้องนะ อืม อืม พี่น้องแซ่บพี่น้องนะ รสชาติอืมสบายสบาย อาจจะวันเที่ยงพี่น้องนะ ท่ามกลางบรรยากาศลมเย็นสงบม่วง แซ่บๆพี่น้องนะ พี่น้องมา นะจ๊ะเลยครับ อืม อืม มาทูตัวนี้พี่น้อง <coughs> กับแก้วกับสิ่งแห้ง รู้แซ่บพี่น้องนะ อืม อืม เอาพี่น้องมา เสียงนกเจ้าเจ้าเจ้าพี่น้อง อยู่ในสวนวันในสวนวัน สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับพี่น้องฮะ สวัสดีปีใหม่ เสียงนกเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องมา กินข้าวเลยครับ จำเจียวกับปลาทูใหญ่พี่น้อง ปลาทูใหญ่พี่น้องเนาะอืม อืม ครับ แซ่บของพี่น้องอ่ะ ใส่หุ่มม่วงใส่หุ่มม่วง ครับครับ แล้วพี่น้องเด้อ เนื้อสวยนะจ๊ะครับ สำหรับที่นี่ฝากฝากกดกดกดติดตามพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ ครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ พอแล้ว
กดกดกดตรงนี้แหละ
อืม